โอ้ไม่คุมหน้าเลยป่ะ
มันไม่เยอะ
โอ้ พ่นสีจริงนะครับ โอ้เงาดีเงาดี แจ๋วเลย เพียวๆเลย เอาสัก3 รอบเด้อ จัดไปครับ เหมือนกันไหมนี่ สีเหมือนกันไหม
เหมือนนะ แป๊บเดียว
อ๋อเดี๋ยวมันจางใช่ไหม
แล้วมันก็คล้ายกันอยู่นะ
โอ้ เต็มเต็มจานชู เย็นนี้ไม่ต้องแก้แล้ว เมาสี
เงาเจียเหรอ
หืม
เงา
บุกไหนนี่เรา
กระปุกที่พี่
กระปุกใหม่ปะ
ฮะปุกเดิม
อ๋อที่สมไว้เหลือปะ
ครับ
กี่รอบแล้วนี่
สอง
สองรอบ อ้าวตอนนั้นมันโดนแดดวะทำไมมันออกแปลกๆวะ โดนแดดใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
สี่คนละอย่าง
นี่ เก็บเลยครับ เก็บไปอาร์ม
กลับเมืองไทยได้แล้ว
สีแห้งเร็วครับ
เดียว
โอ้เดินมากี่รอบแล้วนี่
ไม่รู้ครับจำไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับบ่
เดี๋ยวก็เงียบแล้ว
เขาจะดิ้นกันแล้ว ไป ไปเราสิเราไปหาบุก
นี่เดี๋ยวใส่เมื่อกี้เสร็จพ่นเลยเด้อ พ่นเมื่อกี้ด้วย พ่นอันนี้ด้วย ล้างอันนี้เอาดีๆสีเหลืออยู่ มันจะได้
ยิงแต่ หลังหมดเลย
กลมกลืนมันเลย ฮะ
ยิงทั้งหมดนะ
ยิ่งแต่ข้างหลังก็ได้ เพราะข้างไงก็เดี๋ยวก็ถลอกอยู่แล้ว เอาแต่ข้างหลังมัน ตรงชุดหูสลักมาพื้นหลังเลย
ล้างอันนี้ยิงก่อนเลย
นี่ล้างอันนี้ เออนี่
ง่าย
นั่นแหละ เราล้างอันนี้เลยเหรอ เนี่ย พ่นอันนี้ด้วย จะได้พ่นง่าย หนักกี่โลวะ20ไหม เงียบแล้ววะ
เงียบแล้ว
เงียบแต่กี่โมง
เหมือนมันเงียบเงียบ
มันเป็นปกติ ผิดปกติ
ผิดปกติป่ะ
ครับ
เฮ้ยเมื่อวานก็เวลานี้เลยเนาะ
ครับ
เงียบ ตอนเช้าก็ลำวันนี้ พักลำกล้องก่อน ลำกล้องร้อน ใส่ตอนนั้นเด้อนะที่จับอ่ะ นั่นแหละ ล้างคราบมันออกก่อน เวลาว่างก็เก็บครับไม่ได้ยาก ตรงนี้มันเคยพ่นแล้วไม่ใช่ปะ
นะ
เนี่ย
ยัง
ทนจริง โกเบทนจริงๆครับซีลกระบงซีลกระบอก อันนี้โจทย์นี่รั่วเลยเนาะ
ครับ
พอทำงานนี่ไม่รั่ว
งง
เนี่ยซีลกระบอกเนี่ย
ก็ยาก
จอดนี่ซึมเลยแต่พอทำงานร้อนๆไปหายครับ เพราะว่าซีลมันขยายตัว แต่ถ้าจอดปุ๊บซีลมันแข็งตัวแล้วมันซึมได้นะมันซึมได้ แต่ว่าถือว่าทนมาก สุดยอดเลยครับ อดทนอะ อยู่กับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกด้วยแหละ เอ๊ะคันนี้ถ่ายอย่างล่าสุดอะ
ยังนะ
ฮะ
ยัง
ไม่ใช่ถ่ายแล้วปะ
ถ่ายแต่คันนู้น
ตอนออกจากคาราบาวอะ ถ่ายตรงนี้หรือเปล่า อันเนี้ย
ยังพี่
จริงปะ
คันนี้ยัง
โอ้
ใช่ จำไม่ได้
จำไม่ได้
แต่มันก็ยังใส
ยังใสใช่ไหม เหตุการณ์ตอนนี้เงียบแล้วครับ พัก ร้อน สงสัยเขมรน่าจะ หมดลูกกระสุนแล้วล่ะ แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ครับ รอดูประชุมเย็นนี้ GBC ชุมหลายรอบมากเลยไอ้ GBC นี่ จักประชุมอะไรหรอก ฮะ
ทำไมมันต้องประชุม
ไม่รู้ ชุมอะไรหรอกหลายรอบจริงเลย รอบแรกก็ประชุมตั้งหลายรอบครับ ตกลงเซ็นสันติภาพแล้ว มารอบนี้ก็เรียบร้อยครับ งงมากเลยแล้วทำไม ปล่อยให้เขมรขึ้นมาแบบสร้างอยู่แบบสบายมากเลย จนมันเหลิงอ่ะ
ได้
โอ้แต่เราดูข่าวเราก็เจ็บใจเนาะตอนแรกที่มันยั่วยุเนาะ
ครับ
มันยั่วยุจนแบบ ทหารเราก็ไม่ทำอะไรอ่ะไม่ทำอะไรอ่ะ ก็ยังว่าอยู่มันยังไม่ถึงเวลาทหารเขาก็กัดฟันมานานแล้วล่ะ รอบนี้ก็ได้ปลดปล่อยเลยครับเต็มที่เลย นี่เขาเรียกว่าทหารคือรั้วของชาติจริงๆด้วยดูอะ อย่างเราประชาชนอยู่เนี่ยเราอยู่กันแบบ แต่ทหารอยู่แนวหน้านี่เขาอยู่แบบ คือยังไงก็ เสี่ยงตายอยู่แล้วอะคือว่า คิดว่าตายไปเลยแหละเนาะ ไปอยู่แนวหน้าน่ะ ดูการยิงปืนยิงอะไร
นี่ ต้องให้คนนี้ไปอยู่แนวหน้า
แต่ทหารไทยนี่เก่งนะ ทหารเขมรนี่เหมือนแบบว่า จับมาจับมาจับมาเป็นเลยเนาะ แล้วก็มาจับ อาวุธเลยอ่ะมันก็เลยแบบถ้าเจอเสียงปืนหนักๆปุ๊บบางคนก็กลัวบางคนก็ทิ้งอาวุธหนีเลยนะ ไม่อยู่เลย แต่ทหารไทยนี่โอ้โหเขาฝึกมาดีครับ จะมีระดับพวกฝึกดีๆมานะอยู่แนวหน้า ส่วนทหารเกณฑ์บางคนก็เก่งอยู่บางคนก็ยังกลัวๆอยู่ครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้นี่ เขมรนี่ทำลาย อาวุธของเราได้ไหมปืนใหญ่พวกอะไรเงี้ยไม่รู้นะว่าทำลายได้ไหม แต่ที่แน่คือบ้านเรือนประชาชนนี่โอ้โหเจอไปเยอะเลย
โดนเต็มๆ
โดนแบบ แถวบ้าน หนองจานหนองยาแก้วโอ้โหอำเภอโคกสูงทางโน้นอ่ะหนักเลยอวมเลยอ่ะ แต่ทางโน้นไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มานานแล้วนะทางสระแก้วอ่ะ ส่วนมากจะมีแต่ฝั่งนี้ ทัพภาคสอง บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลเนี่ยทางนี้บ่อยแต่สระแก้วเนี่ยไม่เคยมีปะทะกันนานแล้ว ครั้งนี้นี่หนักเลยนะครับต้องเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านอยู่แถวนู้นนะครับ แถวอำเภอโคกสูงตาพระยา อรัญนะครับเป็นกำลังใจให้ทางนู้นเป็นพื้นที่ราบ โอ้เสียหายเยอะครับบ้านเรือนประชาชนเสียหายเยอะ ทุกคนลองคิดดูว่าคุณอยู่บ้านคุณมา20 30 40 ปีอ่ะ พอมาเหตุการณ์แบบเนี้ย โดน BM 21ถล่มใส่เนี่ยพังหมดเลยนะบ้านนะ คิดดูเสียความรู้สึกมากเลยนะ ใจสลายเลยนะบ้านที่เราเคยอยู่นะ ไปหมดเลย โอ้ ไม่มีใครอยากให้เกิดครับอยากให้มัน จบให้มันสงบสักที ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร รบกันเพื่ออะไรครับไม่เข้าใจ รบกันเพื่อตระกูลฮุนบ่ โอ้ เอาชีวิตบริสุทธิ์มาล้มตาย หนีไม่ไหวครับประชุมครั้งนี้ก็ขอความจริงใจกับทางกัมพูชาหน่อยนะครับ ขอความจริงใจหน่อยประเทศไทยเขาก็จริงใจอยู่แล้วล่ะ แต่ฝั่งนู้นโอ้โหดู ทั้งระเบิดทั้งอะไรมาวางไหม โอ้ ทำไมประเทศไทยไม่มีวางระเบิดเหมือนเขาอ่ะงง เฮ้
นั่นเลย
ใช่ไหม เนี่ยอย่างแบบเนี้ยยึดได้แล้วอ่ะก็ไปวางไว้เลย
วาง
วางดักไว้เลย ก็งงนะไทยนี่ทำตามอะไรนะอนุสัญญาออตตาวา มาตลอดแต่เขมรนี่ กู เรียกว่าอะไรนะ ละเมิดตลอดเลยครับ จริงมันต้องมีการ จัดการ ดำเนินการทางกฎหมาย ประเทศกัมพูชาเนี่ย วางระเบิดสังหารบุคคลเนี่ย ประเทศไทยเขาไม่มีแล้วเขาไม่ทำแล้วครับ โอ้ แย่อยู่ นี่พ่นสีเรียบร้อยพรุ่งนี้ประกอบสลัก เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมจวด มันเครื่องถ่ายอย่างนี้
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วบ่ ล่าสุดถ่ายที่ไหนอะ
ถ่ายนี่
ถ่ายอยู่นี่บ่ เดี๋ยวมันแจ้งเตือนเอง
ออกจากโน่นมาแล้วก็ถ่าย นี่ถ่ายอยู่นู่น
ถ่ายอยู่ไหน
ถ่ายอยู่เรือนจำ
เออใช่เนาะ ถ่ายอยู่เรือนจำ เออใช่ใช่ใช่วันนั้นไปถ่ายอยู่เรือนจำใช่ เพิ่งถ่าย โอเคครับวันนี้หวังว่าคงประชุมกันไปด้วยดีนะครับแล้วก็ หลังจากจบ สงครามรอบนี้ไปโอ้โห ไม่รู้ว่าจะมีค่าเยียวยาอะไรยังไงไม่รู้ใครที่ได้รับผลกระทบบ้านและเสียหาย ทั้งชีวิตและทรัพย์สินครับโอ้ ไอ้สงครามก็ยิงกันไอ้พวกหาเสียงก็โอ้โห โอ้มันอะไรอะประเทศไทยนี่ฮะ <laughs> หาเสียงกันโจมตีกันเอ้า